แปด วิธีคัดเลือกแฟรนไชส์ซีที่ใช่สำหรับแฟรนไชส์ซอร์เครือข่ายแฟรนไชส์ซีที่มีความซื่อสัตย์และผูกพันต่อธุรกิจนั้นเป็นสิ่งที่เจ้าของกิจการต้องการ นี่จึงเป็นแนวทางในการค้นหาแฟรนไชส์ซีของคุณ และทำให้องค์กรเติบโตขึ้นได้ เจ้าของแฟรนไชส์พบว่าพวกเขาต้องแข่งขันในตลาดสูง มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในการสร้างโมเดลเส้นทางการเป็นเจ้าของกิจการ หรือสร้างความสมดุลให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเจ้าของแฟรนไชส์ทุกๆคนรู้ดีว่าความสามารถในการคัดเลือกและว่าจ้างแฟรนไชส์ซีที่ใช่นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตมากขึ้น และอาจเห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลว มาดูกันว่าวิธีคัดเลือกแฟรนไชส์ซีมีอะไรบ้าง หนึ่ง การคัดเลือกด้วยทีมงานที่แข็งแกร่งทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์สามารถเติบโตได้ แต่การค้นหาพวกเขาเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าของแฟรนไชส์ ถือว่าเป็นความท้าทายที่ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการคัดเลือก คำถามคือจะต้องทำการค้นหาพวกเขาเหล่านี้ได้จากที่ไหน สอง ดูความคิดของพวกเขาเบื้องต้นก่อนการคัดเลือกฐานลูกค้าที่คุณมีอยู่ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการค้นหาแฟรนไชส์ซีหน้าใหม่ ซึ่งการขายความคิดในสิ่งที่คุณรักได้เป็นกุญแจสำคัญในการส่งสารมาถึงพวกเขาในการค้นหาลูกค้าของคุณ คุณจะต้องพูดคุยกับผู้คนด้วยความคลั่งไคล้เกี่ยวกับแบรนด์ และจะต้องทำความเข้าใจในแนวทางการทำงานของคุณด้วยเช่นกัน หาวิธีทำให้ลูกค้าที่คุณมีอยู่หันมาลงทุนและเป็นพันธมิตรกับแบรนด์ให้เร็วที่สุดการสร้างโอกาสให้กับลูกค้าของคุณนั้น คุณจะต้องทำให้พวกเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณได้ทำด้วยหลักการง่ายๆไม่ซับซ้อน โดยจะต้องพูดคุยกันแบบเป็นกันเองกับแฟรนไชส์ซี หรือมีการสอบถามเพิ่มเติมอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์ สาม หลักสูตรอบรมสำหรับลูกค้าเช่นเดียวกันหลักสูตรอบรมสำหรับลูกค้าถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการคัดเลือก จึงเป็นเรื่องดีที่ต้องใช้คำพูดในการสร้างพลังเพื่อวิเคราะห์แฟรนไชส์ซีที่คุณเห็นว่ามีคุณสมบัติดีพอที่จะสร้างความสำเร็จตามที่ได้วางเป้าหมายเอาไว้ และจะต้องหาวิธีการที่รวดเร็วเพื่อรวบรวมประวัติคุณสมบัติของทีมที่คุณมีอยู่ ก่อนพูดคุยสอบถามอย่างเป็นทางการ โดยจะต้องแชร์มูลค่าของบริษัทและผลประโยชน์ที่ลูกค้าต่างคาดหวังเอาไว้ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างสภาพแวดล้อมให้เกิดการสนับสนุนและทีมเวิร์คขึ้น เนื่องจากทั้งแฟรนไชส์ซีหน้าเก่าและแฟรนไชส์ซีหน้าใหม่จะต้องพัฒนาแบรนด์ธุรกิจไปด้วยกัน สี่ อธิบายในสิ่งที่คุณได้ทำ การใช้คำพูดที่ดีทำให้แนวโน้มในการเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เติบโตมากขึ้นจากศูนย์กลาง จึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าถึงผู้ฟังหน้าใหม่ที่ได้รับฟังแบรนด์ของคุณ การที่พวกเราเติบโตขึ้นนั้นจึงเป็นเพราะว่าพวกเรามีวิสัยทัศน์ในการอธิบายเรื่องการค้ากับลูกค้าโดยทั่วประเทศ ช่วยให้ลูกค้ากับแฟรนไชส์ซีมองเห็นโอกาสตามที่พวกเราได้บอกกับพวกเขาเอาไว้ โดยการพูดคุยพัฒนาทำความเข้าใจในกลุ่มของพวกเราและประสบการณ์ที่ต้องเจอในช่วงแรกแม้ว่าจะเป็นเรื่องลำบาก แต่ผลตอบแทนที่ออกมานั้นมันคุ้มค่าจนบอกไม่ถูก ห้า การดูแลธุรกิจ ทันทีที่แฟรนไชส์ซีหน้าใหม่ได้เข้าร่วมธุรกิจแล้ว การดูแลธุรกิจของพวกเขาจึงเป็นความท้าทายต่อไป แล้วแบบนี้เจ้าของแฟรนไชส์จะเปิดเผยมูลค่าทำให้แฟรนไชส์ซีมีแรงจูงใจและหันมาลงทุนในธุรกิจของพวกเขาได้อย่างไร หก การพัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพ โปรแกรมการพัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่คุณจะต้องมอบให้กับแฟรนไชส์ซี โดยยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมให้มีการฝึกฝน เพื่อเตรียมตัวเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ และการมอบงานนี้พวกเขาจะต้องใช้ทักษะต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขานั้นมีคุณค่าที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีได้ โดยโปรแกรม ซี พี ดี มีจุดเด่นที่ว่าเป็นโปรแกรมที่มีความครอบคลุมกว่าข้อเสนออื่นๆ ที่มาจากคู่แข่งของพวกเราที่เป็นกุญแจสำคัญในการรักษาไม่ให้แฟรนไชส์ซีตีจากไป เช่นเดียวกันกับ ยู เอส พี ที่เป็นโปรแกรมสร้างความดึงดูดได้ดีอย่างหนึ่ง เจ็ด ผลตอบแทนและเครือข่าย ในทุกๆธุรกิจนั้นจะต้องทำความเข้าใจกับกำลังแรงงาน และจะต้องให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาได้รับการสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จกับบริษัท และการทำแฟรนไชส์ก็ไม่ต่างกันไม่มีใครคิดถึงความล้มเหลวหรอก ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องให้การตอบรับกับแฟรนไชส์ซีที่ได้ยินและได้ฟังเพื่อให้แน่ใจว่าความสำเร็จของพวกเขาเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง การสื่อสารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญตรงส่วนนี้ในการจัดเตรียมแพลตฟอร์มสำหรับแฟรนไชส์ซีนั้นต้องทำให้พวกเขาแสดงความคิดเห็นและแชร์คำแนะนำได้ การเปิดประเด็นหัวข้อช่วยประเมินลูกค้าที่ควรรักษา และทำให้เจ้าของแฟรนไชส์เก็บรายละเอียดต่างๆที่เป็นอุปสรรคหรือสนับสนุนให้กับทีม โดยดูที่ข้อเสนอว่ามีความคลุมเครืออะไรที่ต้องฝ่าฟันนอกจากนั้นแล้วการเปิดพื้นที่ตรงนี้ช่วยให้แฟรนไชส์ซีเปิดกว้างทางความคิด ทำให้จุดแข็งของธุรกิจและประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัท ทำให้แฟรนไชส์ซีเห็นข้อเสนอที่เป็นตัวสนับสนุน และสามารถแนะนำส่งต่อคนอื่นๆ รวมไปถึงพัฒนาความรู้สึกร่วมกัน เช่นกันนั้นจะต้องใช้แพลตฟอร์มที่เป็นเรื่องความเข้าใจง่าย และทำให้แฟรนไชส์ซีได้รับผลตอบแทนในข้อเสนอที่จับต้องได้เป็นตัวกระตุ้นให้มองเห็นภาพเป้าหมายเฉพาะได้ แต่อย่าประเมินเสียงที่ออกมาดังต่ำจนเกินไปกับการแสดงความคิดเห็นบางอย่างที่เป็นบวก พวกเราชอบให้แฟรนไชส์ซีแสดงความเห็นในเชิงสนับสนุนบริษัทเป็นบางช่วงเวลา อย่างเช่นการให้แนวคิดที่ดีหรือความเห็นที่ลูกค้าน้อยคนมักจะแสดงออกมานั่นเอง แปด โปรแกรม ซี เอส อาร์ โปรแกรมการให้ความร่วมมือทางสังคมเป็นโปรแกรมคืนผลตอบแทนให้กับสังคม และยกระดับชื่อเสียงของแบรนด์ที่มีผลต่อการตัดสินใจของแฟรนไชส์ซีในการเข้าร่วมโปรแกรม นี้จึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการสร้างความภักดีให้กับแฟรนไชส์ซี เป็นที่เข้าใจได้ว่าคุณค่าของสังคมและชุมชนมีการแชร์ออกไปโดยบริษัท และทำให้พวกเขาเริ่มเห็นทิศทางและความคืบหน้าของบริษัทมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ